สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป eBay นะครับรองเท้าอย่างนี้คุ้นตาไหม ขายนะฮะวันหนึ่งนะครับทำ keyword นะครับ นี่มีคนเข้ามาดูถึง 326 คนใน 1 วัน และขายไปแล้ว 15,000 เกือบ 16,000 ชิ้นในราคา 800 กว่าบาท น่าสนใจไหมอ่ะ ไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีเครื่องมือช่วยนะครับสำหรับหลักสูตร oatonline นะครับ เครื่องมือหาสินค้าขายดี ช่วยเปิดเนตรเลยให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็ สามารถต่อยอดเทคนิคนะครับ หาสินค้าร้อยโซพันโซ ดังเช่นชิ้นนี้ที่โซถึง 160 โซ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ก็ตามภาพอะครับรองเท้า นะฮะ โอ้ผมก็เอารูปมาใช้สมดแล้ว ก็ไม่รู้จะโชว์อะไรเลยนะครับเนี่ย ขายที่อังกฤษนะครับ ขายที่อังกฤษนะฮะที่ 812 บาท วันหนึ่งเนี่ย มีคนเข้ามาดูถึง 326 per day นี่โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วทั้งหมด 19,934 คู่นะครับ โคตรเยอะเยอะมากๆนะครับ และดูครับ ยังออกทุกวันนะฮะ August 13 ออกไป 3 August 12 August 10 August 9 August 8 7 โอ้โห เกือบพันนะคู่หนึ่งอ่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะขอเฉลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนี่ฟังนะ eBay เนี่ยครับ มีคนทำได้ดูคุณดู นี่เห็นไหมยอดขายใน 3 เดือน 200,000 บาทนะครับ อยากเป็นเหมือนเพื่อนไหมภายในปี 2 ปี บอกเลยยุคนี้ทำงานประจำหรือ แรงงานคุณไม่มีทางโตได้ขนาดนี้นะครับ 1. วิเคราะห์หาสินค้าเหมือนที่ผมทำคลิปมาแชร์ไอเดียเพื่อนๆทุกวัน 2. วิเคราะห์ keyword ว่าสินค้าชิ้นนี้ควรจะใช้ keyword อะไร 3. ลงสินค้าวันละชิ้น eBay ลงให้สม่ำเสมอวันละชิ้น เมื่อคุณเก่งลงวันละ 2-3 ชิ้น แค่นี้พอแล้ว ขายได้ก็ส่ง แค่นี้พอละ รับรองครับ ถ้าคุณทำอย่างจริงจังนะครับ รายได้คุณจะเติบโตเรื่อยๆ อาจจะเป็นเดือนละ 30,000 เดือนละ 40,000 เดือนละ 50,000 ถึงเดือนละเป็นแสนได้ ไม่ใช่เรื่องยากครับ นะ อ่ะสำหรับ ลืมขอเฉลยนะครับ ก็ขอโค้ดเฉลยมาได้ที่ U ไม่ใช่ U L14082020W5 นะครับ oatonline.com นะครับ จริงๆ eBay เพื่อนๆเริ่มเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีที่เรียนจับมือทำติดอะไรถามได้ตลอดดูแลตลอดชีพนะครับ oatonline และเรามีโปรโมชั่น หากคุณแชร์ 1 ปีเราเบิ้ลให้หน้าเว็บ 2 นะฮะ แต่ถ้าใครดูคลิปนะครับ ผมเบิ้ลให้เพิ่มเป็น 4 เป็นเบ็ดเสร็จ 5 ปี หรือถ้าคุณยังไม่แชร์ ก็ลงเรียนอย่างเดียวนะครับ ไม่ทดลองได้ 3 เดือนก่อน นะทดลองได้ 3 เดือน หรือ หากสนใจ eBay ควบ Amazon เลยนะครับ ลดให้ 2,000 ยังแถมเครื่องมือทั้ง ebay Amazon เลย 10 เดือน หรือโปร2นะครับ ไม่ลดแต่แถมให้ 14 เดือนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ oatonline.com เลยนะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ จะมีหน้าเว็บจะมีเพิ่มเพื่อน เข้ามาคุยกับเราทาง Line Official Account นะครับผมเป็น Line Official Account นะ ก็เข้ามาคุยปุ๊บ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนของเพื่อนในคอมนะฮะ พิมพ์แอดข้างหน้านะครับ ตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ โทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ 0815511616 ครับ โอ๊ตออนไลน์เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ หากจะสนับสนุนเราง่ายๆครับ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราแค่นั้นเองครับ อ่ะ เรามาดูกันสดๆเลยนะฮะว่าณตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยครับ มีคนติดตามเราแล้วเท่าไหร่ในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ นี่เป็นหลังบ้านของช่อง YouTube เลยนะครับ มีคนติดตามเรา 1325 จริงๆ ตอนเย็นเป็น 1326 นะฮะ หายไปคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ คนใหม่วันนี้ที่ติดตามเราเข้ามาและคนเก่าๆ ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ Instagram TV โอ๊ตออนไลน์ก็ฝากติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ